นี่นั่งไม่ยืนหรือบังคนอื่นครับ นั่งก็เห็นลูกนั่งก็เห็นครับอ่ะ นั่งก็เห็นลูกอ่ะนั่ง
ไม่เดี๋ยวเขาอันนี้เขาเล่นบังกระบองไฟนะครับ แม่ครับหนูขออยู่ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ก็ได้ลูก
เอาแต่ฉันมองไม่เห็นไฟทุกที่
อ่ะโอเค
ผมมองไม่เห็นไฟ
หนูไปนั่งดีๆหนูไปนั่งนะครับนั่งดีๆนะครับนั่งครับ
เอ้ย ว้าวแม่ แม่ทำไมเขาใส่หน้ากากอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ เซ็งเกิน เหมือนดาบ lightsaber เลยอ่ะ เหมือนดาบ lightsaber อะ โอ้ย เซ็งเกินโอ้โห ยังโคตรยาวเหมือน งู เหมือนงู แบบ งูยักษ์เลย ใจหมดเลย ว้า ชอบ เมื่อกี้อย่างใหญ่เลย
นะครับถ่ายรูปเก็บภาพกับไฟได้นะครับ ถ่ายรูปกับไฟเก็บภาพกับไฟได้เลยนะครับตรงกลางได้เลยนะครับ มานะครับ
ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้นะครับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้นะครับ ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอคู่กับไฟนะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ ถ่ายภาพถ่ายรูปได้นะครับ
ไปเล่นต่อไหมพี่
ถ่ายรูปเชิญตรงกลางได้เลยนะครับ
ได้แต่พี่ เดี๋ยวพี่ไปเล่นต่อไหม
ใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้าก่อน
ไปเล่นได้
ไปถ่ายรูปกับพี่ไหมลูกไปใส่รองเท้าไหมใส่รองเท้าก่อน
แม่ครับหนูอยากให้เขาหมุนหัวก่อน
เอาได้ ไปถ่ายรูปไปเดี๋ยวพี่ไปถ่ายรูปไปพี่เจแม่ถือโทรศัพท์ให้มา
ไปถามเขา
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ไป
เชิญเลยครับผมนั่งเลยครับ
เจไปแม่ถ่ายให้ไป
โอเคครับผม
โอเคมาสักครู่ค่ะสักครู่ค่ะ พี่ไม่น่าถ่ายข้างหน้าเลย
ถ่ายรูปดี
ด้านหน้าเลยครับถ่ายด้านหน้าเลยครับ โอเคครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับเข้าได้เลยครับ
แนวไหนนี่แนวตั้งแนวนอนแนวตั้ง
ครับผม1 2 3
ตัว
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับถ่ายภาพเก็บวิดีโอเชิญเลยนะครับ สักครู่นะครับ ครับผมเชิญครับ ถ่ายภาพรอสักครู่นะครับ1 2 3
ผมมีถ่ายฟรีไหมคะ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
เชิญเลยครับมาเลยครับสักครู่นะครับถ่ายรูปรอสักครู่
ถ่ายไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เด็กถ่าย
ไม่เลยครับเชิญเลยครับโอเคมา
พี่เจหลบเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ไปแล้ว
มองกล้องนะครับ
ขอถ่ายด้วยนะคะ
1 2 3
ก้มก่อนเขาผัดเดี๋ยว
พี่เต้
ขอบคุณมากนะครับ
พี่คะหนูถ่ายด้วยนะ
อ๋อเชิญเลยครับสักครู่นะครับ
พี่ก็ยังใส่ยัง
ให้หนูรอพี่เขาก่อนพี่เขาถ่าย
ได้แล้ว
รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับมาเลยเสิร์ฟมาเลยลูกอย่ามาตรงกลางหน่อยโอเคครับผม
สองคนมาพี่น้องกันมา
ฮึบ มองกล้องนะครับ1 2 3
ถ่ายวิดีโอแล้วค่ะขอบคุณ
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปไปสามคน มาพี่เต้มาลูก
สักครู่นะครับรอสักครู่นะครับเชิญเลยครับผม มาเลยครับเข้ามาได้เลยครับ
แม่ครับ
ขอตังค์